ความจริงเคยพูดเสมอในที่ประชุมอย่างนี้ว่า การที่จะเป็นเสือนั้นมันไม่สำคัญ สำคัญที่เราพออยู่พอกิน และมีเศรษฐกิจการเป็นอยู่แบบพอมีพอกิน แบบพอมีพอกินหมายความว่า อุ้มชูตัวเองได้ ให้มีพอเพียงกับตัวเอง อันนี้เคยบอกว่าความพอเพียงนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกครอบครัวจะต้องผลิตอาหารของตัว จะต้องทอผ้าสายให้ตัวเองสำหรับครอบครัว อย่างนั้นมันเกินไป แต่ว่าในหมู่บ้านหรือในอำเภอจะต้องมีความพอเพียงพอสมควร บางสิ่งบางอย่างที่ผลิตได้มากกว่าความต้องการก็ขายได้ แต่ในที่ไม่ห่างไกลเท่าไหร่ไม่ต้องเสียค่าขนส่งมากนัก อย่างนี้นักเศรษฐกิจต่างๆก็บอกว่าล้าสมัย จริงอาจจะล้าสมัย เพราะว่าคนอื่นเขาก็ต้องมีการเศรษฐกิจที่ต้องการแลกเปลี่ยน เรียกว่าเป็นเศรษฐกิจการค้า ไม่ใช่เศรษฐกิจความพอเพียง รู้สึกไม่หรูหรา แต่ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีบุญอยู่ว่า การผลิตที่พอเพียงทำได้ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2540
กลุ่มสุดท้ายเป็นนักศึกษาจากชมรมวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่นที่ได้ไปศึกษาเรียนรู้ร่วมกับปราชญ์ชาวบ้านบ้านหัวฝายอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านด้านหมอลำ
เป็นผู้ฟังสีวงหลอมยับเข้ามาจำไว้นี้
อันเป็นศิลปะวัฒนธรรมประจำท้องถิ่นของชาวอีสาน
สงวนศิลป์ขอฝากพ่อฝากเมียตีตั้งเป็นลูกเต่าไปบ้านมาต่อยงาน ลานางเอ้ยเตวะลูกกะบอกโก เพียงตะกัวตัวสนิมบ่เหม็นพิมพ์พองผากดอกนอเทียนดอกเนียนปัน ปัจจุบันนั้นยังวางส่วนพี่ชายขาดเนี่ยครูปัจจุบันลูก ยังว่างส่วนพี่ชายขาดเนี่ยครู เล่นเจเล่นเจกับเปลี่ยนอยู่มืออัดทะเลทะเลทะเลไปสั่น
การขับร้องสารพันยะอันเป็นศิลปะการท่องกลอนด้วยปากเปล่าไม่มีดนตรีประกอบร้องคนเดียวหรือหลายคนก็ได้แต่ส่วนใหญ่จะร้องประสานเสียงเพื่อให้เกิดความไพเราะ
คือขอนแก่นเป็นดินแดนสีวิไล คำแจนนำพระธาตุสวยสะอาดเป็นหลักใจ สี่เหลี่ยมและสูงใหญ่ตั้งอยู่ในเขตน้ำพอง
ในขณะเดียวกัน ชมรมวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่นยังได้นำความรู้ความสามารถด้านศิลปวัฒนธรรมไปถ่ายทอดสู่เยาวชน จนสามารถเผยแพร่ออกสู่สายตาประชาชนได้เป็นอย่างดี
ซอยกันให้กำลังแรงใจเด้อ ครับตอนนี้ผู้ชายก็ซับหน่อไม้บอกแนวผู้ใดเป็นผู้สอน
ครูอ้อกับครูจี
ครูออกกับครูจี
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอายุวัตโตเมสุนันตุ ชยมังคลาชย